วันนี้จ๋ามีน้องให้พี่สิงห์แล้วนะคะ เย้ ท้องสองแล้วนะคะ ท้องก็ไม่มีแตกลายเลยแม้แต่นิดเดียวนะคะและจ๋าใช้ตั้งแต่ตอนท้องพี่สิงห์ท้องแรกเลยนะคะ นี่ท้องสองแล้ว ผิวมันก็จะแบบว่าดูสุขภาพดี ชุ่มชื้นนะคะ นี่คือ7 เดือนนะคะ7 เดือนกว่า นี่ไม่มีแตกเลยนะดู มาดูหลักฐาน อันนี้คือจ๋ากำลังจะเข้าไปผ่าคลอดแล้วนะคะ ท้องก็ไม่มีแตกนะนี่จ๋าเพิ่งฟื้นจากหลังคลอดนะคะมาดูว่ามันแตกไหม มาดูชัดๆเลย ลูกคนที่หนึ่งลูกคนที่สองนะคะ ไม่มีลายเลยนะคะ นี่จ๋าใช้สองตัวนี้นะทุกคนใช้ให้ดูตั้งแต่ก่อนท้องคือผิวขาวได้เพราะ Booster Eve พอท้องปุ๊บก็ใช้ Eve Oil กับ Booster Eve นะคะ ช่วยทำให้ผิวเนี่ยไม่แตกลาย แล้วก็ช่วยลดรอยแตกลายรอยแผลเป็นด้วยนะ เวลาใช้ใช้คู่กันแบบนี้นะคะ นี่ใช้คู่กันเลย ท้องแรกก็ไม่มีแตกท้องสองก็ไม่มีแตกนะคะนี่ พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าไม่มีแตกลายและที่สำคัญคือไม่มีสารอันตรายด้วย เพราะว่าเรานะคะผลิตเองใช้เองรีวิวเอง ใช้มาให้เห็นแล้วนะคะ ว่าท้องหนึ่งท้องสองไม่มีแตกคุณอีฟท้องสามก็ไม่มีแตกโอ้190กับ390 ใครสนใจก็สั่งซื้อกับครอบครัวอีฟทั่วโลกได้เลยนะคะ หรือไม่ก็พิมพ์คำว่าสนใจก็ได้จ้า ไปละค่ะ บ๊ายบาย